สวัสดีจ้าพี่น้อง เสาร์เป็นเสาร์วันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้วันที่ 18ป่ะจ้ะ แม่นบ่ยาย มาสะพายายมาหดผักจ้ะ ยายมาหดผักให้อัน ให้ต้นอันนั้นเพิ่น ต้นทุเรียนจ้ะ ต้นกล้วยยายเบิ่งแน่งามแล้วพี่น้องเอ้ย ผ่านไปบ่กี่มื้องามละ พุ่น พุ่นบักถั่ว พุ่นบักถั่วเพิ่นก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น บักถั่วยายก็ออกละ ทางพุ่นก็ออกเต็มเลยเด้พี่น้อง บักถั่ว ทางพุ่นเต็มเลย บักถั่ว บักอือ
สิได้ปลูกเบิดนั่นน่ะ ในถั่วก็ยังอยู่
ฮะ
ในถั่วก็ยัง
บ่
เต็มอยู่
เจ้าเก็บมาแต่ไสหลาย
เอาปลูกไว้นั่นเด้ เก็บไว้
บ่
บักถั่วเหือดอก แต่ว่ามันน้อยๆ ถั่วเหือ คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นบักถั่วเปียก ข้าวโพด
เพิ่นมาหดผักหดหมี่เพิ่นพี่น้อง อันนี้ก็ต้นพริกไทยว่าซั่นเพิ่นว่า
พริกไทยบ่ทันได้เอาหัวโอ้ เอาข้างมัน
ต้นพริกไทยบ่ทันได้เฮ็ดข้างให้อยู่พี่น้อง ต้นพริกไทยตอนแรกว่าซะว่าแม่นพลูแม่นพี่น้อง ว่าซะว่าแม่นพลู แท้ๆ เพิ่นว่าต้นพริกไทย มาหด เพิ่นมาหดผักหดหมี่เพิ่น
ได้จอยแล้วเฮ็ดไปพุ่น
หาแนวให้เพิ่นปลูกจ้ะพี่น้อง อัปเดตเรือนไทยเพิ่น เรือนไทยยายจ่อย กระท่อมน้อยปลายนาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้แล้วอยู่จ้ะมื้อนี้ ช่างบ่มา ช่างเพิ่นขอโตเพิ่นไปเฮ็ด ขอโตไปเฮ็ด วางเลี้ยงไก่เพิ่นว่าซั่น ก็บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย
เปิดน้ำใส่ถังไว้ให้
เปิดน้ำไว้ถังเต็มแล้วจ้ะ บรรยากาศดีครับ เช้าๆ เนาะจ้ะเนาะ
เลยเก๋คันเฮ็ดแล้วเนี่ย มันสิเอามาปลูก
นี่แหละกระท่อมยายจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาปลูกผักปลูกหมี่เพิ่น เบิ่งอัน บักถั่วเพิ่นออกเนี่ยพุ่น บักถั่วก็ออก
อยากเกิด
ยายเราเหน็บไว้ไสออกหมดเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่นว่าซะเว้าเอาเด้พุ้นน่ะ ออกหมดล่ะบักถั่ว พุ้นน่ะ
หว่านซ้ำเด้
หว่านไว้โลดเด้พี่น้อง ถิ่มไปโลด ออกล่ะ อันนี้ก็ต้นบักพร้าวอยู่แดน
เขาอันนั้น เขามาปลูกใหม่เพิ่นอยากได้
มันบ่เกิดละมั้งนี่เนาะยาย มีแต่สิตาย
เออ ตัด
อันนี้ก็เป็นบักถั่วเพิ่นจ้ะ เพิ่นกำลังอันนี้ ว่าซะเห็นกระท่อมน้อยปลายนา คิดเห็นแต่เจ้าของอยู่แต่สมัยก่อน แต่ว่าก็บ่ได้ดีปานนี้เด้ เฮือนสมัยก่อน สำหรับว่าซะว่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้อื่นเพิ่นก็สิอยู่ดีกว่านี้ อันนี้ก็เป็น พายายมาปลูกผักปลูกหมี่ไปซะละพี่น้องเอ้ย เพิ่นแล้วหาหยังบุ เอาจ้าพี่น้อง คลิปสั้นๆ ยายเพิ่นก้มเบิ่งหยัง เบิ่งหยัง
มันแตกขึ้นเฮ็ดจั่งใดวะ
อยู่ไส
นี่เด้ มันแตกขึ้น เฮ้ย บ่แม่น
มันบ่ได้แตกแล้ว เจ้าปลูกผักเด้นั่นน่ะ
บ่
คลิปสั้นๆ จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ว่าซั่นเด้อจ้า บ่มีแนวถ่ายก็หาเรื่องถ่ายไปซั่นละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ จ้า